สวัสดีสบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ นี่จะข้าวเปียกบ่
มีโจ๊กนำ
อ๋อเอาโจ๊ก
เอาเส้นจะถ้วยนี่
สองถ้วย
Who's the other one just came?
You came over there,
No.
Oh, the other girl.
Yeah, the other girl.
I don't know.
Because because we it wasn't there when we came.
No.
Mm-hmm.
มาได้จากมือแล้ว
อาทิตย์ป้ายล่ะ
มาอยู่ใส่มาพักแฮมนี่หว่า
สิไปต่ออันลงลงลงใต้ต่อ
เยี่ยไป
แม่นแล้ว
อยู่ภาคไทย
ตาเครื่องปรุงอยู่พี่
เฮ็ดเอาเองวะนี่เส้นนี่เฮ็ดเอาเองบ่
แม่น ทานยังทานเอาเองภาคไทยภาคแท้บ่ยังไดลงมือใดลงไต
มื้อนี้เนี่ยนะ
มื้อนี้นี่แหละหาข้าวผัดมื้อคืนนี่ซื่อ
ถ้าเดี๋ยวว่ายังอยู่ปากซันไหล
เอาเส้นอีกถ้วยหนึ่งลุงเอาเส้นให้เขา
เอาเอาเอาเส้นเอาเส้น
อ๋อรถบัส
ๆเป็นหยังเพิ่นค่อยบีบแก
ปากสวรรค์ ปากสั้นนครหลวง มองนี้ป้ายรถนี่เลย
แม่นวะนี่
Bus station
โอ้
this one <laughs>
That's why I like that.
เล็กบ่มี
ขัวมีเหรอ
บ่เลือดก็ได้หรอกตักออกเนาะ
Yeah เพิ่นบ่กิน ข่อยสินั่งนำเจ้า ไปกินและบ่ข้าวเปียก
กินข้าวเปียกครับพี่น้องมาเด้อสวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ ต่อช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง กินข้าวเปียกนำกันครับ ข้าวเปียกข้าวหรือว่าข้าวต้มเนาะ อยู่ข้างหนทางนะครับกินอยู่ป้ายรถเมล์ครับพี่น้อง แบบสตรีทฟู้ดของแท้ เมืองลาวเนาะ ลุงกับป้าเพิ่นอยากอุดหนุนแม่ค้าเนาะ แม่ค้า แบบว่า ข้างทางครับพี่น้อง แป๊บหนึ่ง เออมาเบิดคืนเนาะก็อยากนอนแล้วหมอย่างมาหาซื้อ แนวกินบ้านนี่ครับให้บ่าวสุก เพิ่นบ่ได้ ออกมากินเนาะ โอ้ยำแต่เช้าแท้
Where they smoke
อืมขายแนวกินนะครับพี่น้อง
I'm hoping.
ปิ้งปลาปิ้งไก่ปิ้งหมูปิ้งกบ ปิ้งซี้นครับ อยู่หน้าตลาดปากซันครับพี่น้อง
แล้วเขาเขาย่ำ
ใครว่าวะตอง
ต่อ
กบเปล่าวะ
บ่ ปิ้งปลากับปิ้งหมูครับ เราสิไปย่างตลาดปากซันครับพี่น้อง ตลาดสดที่เราเคยพาไอ้พงมาย่างเนาะ ป้ากับลุงเพิ่นสิไปซื้อบักส้มนะครับ ไปกินนำทางนะครับ เดี๋ยวเรา มีหยังสิซื้ออยู่ครับพี่น้อง แบบว่าถ้าบ่มีแล้วก็แล้วเนาะ นั่นก็คือ ข้าวไก่น้อยพี่น้อง เพราะว่าข้าวไก่น้อย อยู่เมืองปากซันปากกระดิ่งน่าจะมีนะครับ แต่ว่ามันก็สิบ่แซ่บส่ำเชียงขวางนะครับ แต่ว่าสิซื้อไปให้แม่ลองนะครับ เพราะว่า ตอนแรกว่าสิซื้อมาที่เชียงขวาง เพราะว่าเรา มันก็มาคิดเบิ่งแล้วมันก็หลาย มันก็สิหิ้วหลายหม้องโพดนะครับ เพราะว่าเราไปหลวงพระบาง หลวงพระบางแล้วมันลงมาวังเวียงอะครับ มันก็เลยแบบว่า มันสิหิ้วโดนโพดนะ ก็เลยเออคิดว่ามาซื้ออยู่ปากซันหรือว่าปากกระดิ่งดีกว่าครับ ก็เสียดายอยู่ ขึ้นไปฮอดพู้นแล้วแบบ บ่ได้ซื้อเนาะ อ๋อครับพี่น้องเรามาฮอดตลาดแล้วเนาะ ไป นี่เป็นตลาดที่ผมพาไอ้พงมาเนาะ ผมไปย่างฝั่งพู้นดีกว่า ฝั่งพู้นเป็นของบ้านบ้านเนาะ ฝั่งพี้มันมีแต่ผักครับ ก็อันนี้อย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเขาเจ้าขายของอยู่นี่ ไก่ก็คือไก่เป็นโตเลยเนาะ ไก่บ้านบ่มีการมาเฮ็ดก่อนนะครับ ก็คือ เอาเป็นโตมา มาขายเลยนะครับ
อุ้มเอาเห็นทุกคนมันจักมันไปอุ้มมาอยู่ใส่แล้วบอกอีเมว่าแม่ใกล้เจ้าเบิ่ง มันงามของไก่แม่
โลละร้อยห้าสิบกว่าบาท โลละแสนนะ อุ้ยบักถั่วปี เอาบักถั่วปีก่อนนะ ไปให้เจ๊ขาวตำให้ อืมผักกาดผักกาดหินงามงาม
สองโลครึ่งสองแสนห้า
ย่างเข้าไปเบิ่งบักถั่วก่อนครับ ข้างในห่ามัน มีงามกว่านี้นะครับ บักถั่วปีเด้อครับพี่น้อง บักถั่วธรรมดามันก็มีเบิดนั่นแหละ แต่ว่าอยากได้บักถั่วปีเนาะ ถ้าบ่มีก็สิฟ้าวย่างออกมาเอาข้างนอกแหละ มีข้าวเหมานำเด้อพี่น้อง ป้ากับลุงซื้อหยัง ซื้อบังข้าวหลามอีกเหรอ
แม่นบ่แม่นบ่ล่ะคิดบ่
แล้ว
ย่างไปแล้วตำรวจมาไล่กนบ่ได้เด้
<laughs> พี่น้องสะออนปลาเด้ ปลาแบบ มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ เราสิซื้อของไปหน่อยมันซื้อบ่
ป่าเด้อป่าเด้อ
พี่น้องเอ้ย ตอนซ่อนคือหยัง
ได้แสนหกให้อะเอาพกกับป่านะ
อ๋อ
เราไม่สี่ อื้อหือ น้อยมือเกือบเข้าปาก
พี่น้องสะออนปลาแรงปลาโขง
เออใครไปงูเลยเนาะ
เขาเจ้าอยู่ติดโขงอะครับ อยู่เซโลห้าสิบพู้นเด้อพี่น้อง หนัง หนังนี่อยู่เซโลห้าสิบอยู่นี่โลสี่สิบครับ
ซื้อกันเลยค่ะ
เอ้ยอันนั้น อันสิบพัน
หนังโลเท่าใด
หนังว่าเอซี่ซิให้นะบะ
เอาโลหนึ่ง
โลนึงนะ
แซ่บกว่าหนัง
มาได้หนังแล้วพี่น้องโลสี่สิบเนาะ สี่สิบพัน เดี๋ยวสิ ไปซื้ออยู่เซ่พุ่นละเมื่อครับพี่น้อง แต่ว่าหาอันนี้ก่อนตอนนี้ หาบักถั่วปีก่อน เพราะถั่วปียามนี้แซ่บเด้พี่น้อง เพราะมันเป็นยามมันเนาะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว มันคือน้อยๆอยู่หวะ
ชมแล้ว
ได้แล้วพี่น้องถั่วปี อยากได้หนังเมื่อหลายๆอยู่พี่น้องแต่ว่าเราสิไปอยู่สวรรค์อีกสองมื้อเนาะ อยากกินปลาโขงอ่ะพี่น้องอยู่นี่มันถูก เมือบ้านก็บ่ได้กินแบบนี้เด้พี่น้อง เราก็จักสิเอาไปเฮ็ดกินไสเนาะ
ซื้อหยังต่อ
เอ้า บักถั่วปีไปให้เจ๊ขาวตำให้
โอ้
หนังอยู่นี่โลสี่สี่สิบอยู่ปากเซโลห้าสิบ
ว่ามันคือบ่แห้ง
มันเป็นจั่งซี้เราเอาไปตากอีกแดดหนึ่งนะ
เอาไปเผาเผาไฟเนาะ
เอาจั่งเอาไปจี จั่งเอาไปเผา
สิบห้าพัน เขาเขาบ่มีมีดเลยเนาะ
ให้เจ๊ขาวปอกให้ก็ได้ เอาหน่วยสุกจักสองสามหน่วย
เออไปตอนเจ๊ขาวน้ำเนาะ
หาร้านขายข้าวอยู่พี่น้อง ผัก เป็นผักเป็นเพิกนะครับ ไป โซนนี้เนาะ บักถั่วปีอยู่ข้างหน้ามันอวบดีเด้พี่น้อง ว่าสิไป กลับไปเบิ่งบักถั่วปีอยู่ข้างหน้าอีกนะ ครับเพิ่นขายเบิดแล้วก็แล้วพี่น้อง อืม บักบัว เอา ถั่วปีมาเท่าไหร่
นี่ไง สามมัดเช้า
เอาเอาสองมัดนะ
เอาสามมัดเหรอ
เอาสองมัด
สองมัด มัดละสิบพัน สามมัดละสามพัน
พี่น้องก็ออกมาตตลาดแล้วเนาะ ลุงกับป้าได้ บักไม้ บักขลามอีกละ แล้วก็ได้ไอ้นั่นนะไอ้ บักถั่วดิน แล้วก็ได้บักนัดนำนะส่วนผมนะครับ ได้บักถั่วปี มันบ่คักก็เลยไปเอาตัวอวบๆเนาะ ตัวอวบสิ้นมันสิหลายมันสิแซ่บนะ ซื้อหนัง ไปจี้อยู่บันตังหลางนะ สิแวะบันตังหลางก่อนเมื่อนะครับ เนี่ยครับแนวสีใดเนาะ สิออกเดินทางครับพี่น้องบ้าน ลงไปแวะกินข้าวเที่ยงอยู่ร้านเจ๊ขาวนั่นแหละครับพี่น้องไปพ้อกันอยู่พุ่นละเซโนเนาะ ใช้เวลาเดินทางประมาณสี่ชั่วโมงกว่าเกือบห้าชั่วโมงนะครับ บักขลาม พวกเจ้าอีตนเพิ่นเนาะ ป้าเลามักเอาให้คนข้างหนทางอะครับ หรือว่าเด็กน้อยจั่งซี้ เลาก็มักเอาให้ครับ เลามีหยังเลาก็เอาให้ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ซะเนาะพี่น้อง เราไปซื้อของอยู่ตลาดปากซันนะครับ มาเนาะ เราก็ก่อนสิลงไป อ่า สะหวันนะเขตครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง ThorUbon KhonBanKhame เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่ข้ามโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย